สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ บรรยากาศยามแลงพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณหกโมงสามสิบเก้านาทีพี่น้องฝนตกรินคือเก่า มื้อนี้ก็วันพฤหัสวันที่สิบแปดพี่น้อง สวัสดีสบายดีสวัสดี หากะมาแต่ต่อยาพี่น้องไปเอายา เบิดจะห้าร้อยกว่าบาทถ้าเป็นถ้าเป็นเงินบาทประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องอ้ายยังประหยัดยังเบิด กินข้าวก่อนยาดีกระเพาะ แต่ว่ายา ไขมันอบตับนะ ไข้ในแล้วอ่าเลือดเหนียวก็ไข้ในแล้ว ได้อีกนาที ลวกผัก นี่ก็ป่นกบ ป่นกบ กระเพาะขึ้นไม่เมื่อยพี่น้อง กระเพาะขึ้นเหนื่อยมากเลย มาสิเป้ามาพักสไลด์ไปอุ้ยมันมืดหรือเปล่าหรอกมันค่ำแล้ว เอาป่นกุดป่นกบขึ้นน้ำลายที่น้องมันสดก่อนเด้อ อืม แซ่บคักกะเนาะ ปุ่นไทยไม่ชมทำที่คัก ปุ่นปปุ่นไทยไม่สมพี่น้องคักกะดอก ข้างมัน คือปุ่นน้ำลายเนาะ มาเด้อจะคุณจะคนพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน กินอยู่ในบ้านในเพื่อนนี่มันมืดแล้วพี่น้องกิน มันมืดแล้วตรงนั้นมันตรงเคยกินแล้วมัน มืดแล้วแข้งฝน ฝนตก หัวกับเปียกเปียกพี่น้อง อืม แซ่บ ยอดผักไส้ หวานเป็นลมขมเป็นยา ส้ม ว้ายยุงเลอะยุงเยอะ กินข้าวได้แต่อูดยุง เบิ่งในใบตองนะพี่น้อง พูดพูดว่าใบตอง อ้าย แต่แม่นชาติใบตองพี่น้องเอ้ย อันเบิ่งคลิปอันนั้นล่ะเบิ่งคลิปอัน เขาเจ้าอะไรจากหัว เพิ่นว่าจังไดเนาะ แต่เพิ่นว่าจะได้ลืมไปเออ คิด คิดไปคิดมาล่ะคิดฮอดผัวเพิ่นว่า คิดไปคิดมาล่ะคิดฮอดผัว อันหยังน้อลืมแล้ว คิด คิดไปคิดมาล่ะคิดฮอดผัวเพราะว่าผัวไปรับจ้างเก็บก้อนขี้งัวได้เงิน ได้เงิน ได้เงินมาก็ไปซื้อ หยังล่ะเพิ่นว่าได้เงินมาก็ไปซื้อส่งซื้อเสื้อให้ผู้สาวจนเบิด พี่น้อง ว้ายเจียมห้องนักตกใจ อืมแซ่บ ใบบางยม ก็ต้องเมียนทันที กินเลยกระเพาะขึ้นก็กินเลย เพื่อลงคลิปแล้วก็เลิกตื่นแล้วพี่น้องมือเฮาตัดต่อแล้ว อันนี้ผักปังหนึ่ง แซ่บคัก อืมลืมเว้า ผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมก็กดติดตามให้เด้อพี่น้อง กดติดตามให้นางแน่ ก็บ่ข้ามโฆษณาให้นางเด้อ โฆษณาก็น้อยเดียวพี่น้อง มันก็บ่โดนดอก สองนาทีบ่ มื้อนี้พากันพากินข้าวแลงสิกินแล้วก็กินยา ว้ายป่นกบทมีแต่น้ำเถอะพี่น้องเอ้ยคือบ่ คือบ่คุยเอาหั่นน่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปซอยเบาบ่อย มื้อหน้าพุ่นล่ะพี่น้อง พังเบิ่งอีกจัก พังเบิ่งจัก สองสามมื้อ เพิ่นก็สิยังบ่ทันแล้วดอก ขออนุญาตเด้อ อืม มันลื่นผักนี่มันกินบ่ได้มันลื่น นี่ของหมากนาง คันสิกัดเบิดพะยามันเบิดปะมันแซ่บ อืม ฝนตกพี่น้องอยู่ข้างนอก ฝนตกลิ้น ใบบักยมเขาก็เจ้ากันคันสิล้างแล้วเนาะพี่น้อง คือยังใหม่ๆอยู่ยังมีน้ำอยู่ คือปิดไว้แต่ห่อส้มกันนะ โอ้ยถูกใจใบใบบักยมหลาย กินไปกินมาตาอยากหลับพี่น้องเมื่อยกระเพาะขึ้น ท้องอืด หน่อไม้ส้มนี่ก็หน่อไม้ดองก็พิษอยู่แล้วกระเพาะ ของกินบ้านนอกมีแต่พิษกระเพาะพี่น้อง พิษกระเพาะหมดเลยของกินบ้านนอก ป่นกบเด้อ ไม่ใช่ป่นปลาเด้อ ยอดกระถินก็อ่อน เผ็ด ขออนุญาตเด้อ มืดเลยนะพี่น้องมืดแห้งอะไร มืดแล้ว นั่นก็อยู่คนเดียวตรงที่เลยพี่น้อง อยู่งอนงอนแง้มตามภาษาอยู่คนเดียว ตอนมักพริก กูจะแสบท้องเบิดคืน มันจะกิน แซ่บคัก อืม อ่ะคือปิดประตูก่อนนะ ไปเลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเลยพี่น้อง เพราะนางไม่แห้ง <laughs>